คนเราจังหวะนี้ทุ่มเข้ามาอีกรอบหนึ่งติดเจ้านาวเจษฎา
เลี้ยวบอลยาวขึ้นมาวิ
ยังไม่ผ่านครับลูกนี้ครับมาบอลสกัดกลับมาแล้วก็ยังไงครับดักเอาไว้เอาแล้วเป็นด้านของผู้เล่นนนทบุรีจะได้สวนแล้วก็หลุดออกข้างไป
<coughs> ได้อยู่กาฟี่ กาฟี่มองมาอีกรอบหนึ่ง ยังติดอยู่ เจ้าบอกโอ้โหนิดเดียว
เอาละครับสับเปอร์บุรีก็บอลลงเราข้างไปครับนี่ครับจะชัดเชิงเทราบางน้ำเปรี้ยวครับพี่น้องครับ
อ่ะ
เอาแล้วครับมาดูครับ
เอาละครับคุณผู้ชม
นนทบุรี
เข้ามาดูเกมกันต่อนนทบุรีได้บอลทุ่มมายังติดอยู่ที่กาย
ทุ่มเข้ามาไปแล้วโดนบีบไว้ครับลูกนี้เสียบอลให้หมอนทอง
นะครับพยายามสกัดออกมานะครับ
หรือเปล่า
ยังไงปอโต้
ยังไงบอลที่นนทบุรีเอาแล้วตอนนี้
นี่แน่โอ้โห ไปแล้วนะครับอาจารย์มองว่า
แล้ว
ล้ำหน้าฮะ
ว่ายยกเท้าสูง
โอ้โหนี่ครับเจ้ายักษ์ ยักษ์บอกว่าตีนใช่ไหมเมื่อกี้ที่ผ่านหน้าคือตีนใช่ไหม
โอ้โหเสียวเลย
มาแล้วครับชมเกมกันต่อ
ว้า เอาแล้วครับไปต่อ
เอา
เอา
แล้วก็ยังไง
ยังไงก่อน
ไม่รู้
เราพลาดนะครับไม่รู้กันนนทบุรีได้บอลกระชากไปอย่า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 โอ้ แม่
เอาดิเอาดิ
โอ้
นี่ครับมาเสียป๋องครับนภัสก็บอกเอาเลยครับมาสิครับ
โอ้โหเอาแล้วครับมาจังหวะเมื่อสักครู่ครับเกือบ
มาดูครับ ธีรวัฒน์ มาเปิดซ้ายในโค้งเข้าหาประตูครับแล้วก็ยักมาแล้วโค้ง
ยังอยู่
ไม่ผ่านแล้วหมอนทองครับจะได้สวนครับทีมจังหวะนี้ยังไงมามีแล้วจังหวะแถวสองก็จะเก็บเอาไว้ได้ที่นนท์วิทย์นนท์วิทย์กระชากมาซ้ายนนท์วิทย์หนีมาแล้วก็
แล้ว แล้ว ไม่ฟาว
ออกหลังไป
ไม่ฟาว
ออกหลังไป
ฟังปากนัชชาดีๆนะ
อ่า
ไม่ฟาว
ไปต่อ
เอาละครับหมอนทองกำลังส่งชุดใหม่ลงมาแล้วจ้าพี่น้องจ๋า
เอาครับมาดูครับ
คู่นี้ครับแม่ต้องบอกว่าน้องๆชุดนี้ โอ้ยกบอลยาวๆเอ้าและตามเก็บมาได้ แต่บอลไปกับขวาเอาครับต้องมาลุ้นกันพี่น้องครับมาสำเร็จด้านของหมอนทองลูกตีเสมอจะมาหรือไม่และสำเร็จวิจารณ์จี้จี้บอลมากลางไหลมาหัวใจการขวาไปถึงตรงกับทีมสำเร็จด้านของนนท์วิทย์
เอาละครับนนท์วิทย์ว่ายังไงครับขยับขึ้นมาใหม่ครับสวนขึ้นมาจากขวาแล้วล็อกเข้าโอ้ย
โอ้โห
เอาละครับมา
สุดยอดนะฮะสำหรับเจ้ายักษ์ของเรา
เสมอแล้ว ของ
ยังได้อยู่ที่นนทบุรีโอ้โหเจ้ายักษ์เข้าไป
ว้าว
เสียแล้ว
จานมองว่าเสียบจากด้านหลังนะฮะฟาว
โอเค
โอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอเคใจเย็นโอเคกอดกันโอเคน่ารักที่สุดเลย
เออ
อ่า
กอดแล้ว ผมนี่สายตาอย่างละเอียด และจังหวะนี้วิ่งมาโย
โอ้ โอ้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยนี่มันจะเป็นสามประตูต่อหนึ่งครับพี่น้อง
เอาเลยครับเป็นทางด้านของนนทบุรี วิทยาลัยครับขึ้นนำสามประตูต่อหนึ่งโอ้โห
โอ้โห นนทบุรีวิทยาออกนำไปสามประตูต่อหนึ่งแล้วนะครับ เหลือเชื่อสี่ประตู
โอ้โห
เกิดจากลูกโมงทั้งหมดเลยนะครับโอ้โห
โอ้ต้องบอกว่า มาโดนลูกฟรีคิกลูกนี้ครับ
ยอด
โอ้โหเอาครับลูกเซตพีครับมาแล้วได้ประตูจากลูกมงครับ
สี่ประตู
อีกแล้วครับของนนทบุรีวิทยาลัยครับ
ลูกโมงหมดเลย นะฮะสี่ลูก
โอ้โหเอาละมาแล้วสามประตูนี้ครับไปกันต่อครับสามประตูของสโมสรด้านบอลทอง
เอาละครับโชกุน นะครับฮันเตอร์ ส่งให้บีมเอกสิทธิ์ นะครับ
เอาเลยครับหมอนทองครับลูกนี้ครับใครจะมาใหม่ครับ
ตอนนี้นำข่าวไปแล้วสามประตูต่อหนึ่งนะฮะ
มายังมีเวลา
ยังไงให้กับฮันเตอร์อีกรอบหนึ่งฮันเตอร์ส่งให้กาฟี่กับฟี่นะครับ
สำหรับของหมอนทองวิทยาไปไม่ดีครับทางของเออเดี๋ยวยาวขึ้นมาใหม่แล้ว
แย่สกัดออกไปอยากได้อยู่ที่โชกุนโชกุนโดนหนุน
ยังไงครับไม่ผ่านดักเอาไว้ไปแล้ว
นะครับไผ่และแตงบรรณวัฒน์กับตันทีม
เอา
แล้วก็ขวา
แตงบรรณวัฒน์แตงบรรณวัฒน์โดนลุมแตงลูกไปเลยลูกแตงเอ้ยโอ้ย
มาได้ฟรีคิกกับร่างของหมอนทองวิทยา
นะครับ แม่ แตงบรรณวัฒน์ใจสู้จริงๆโอป้าแตงของเรา
อาจารย์เปิ้ลสรุปแล้วคุณเชียร์ใครไหนเนี่ย
นะครับกองกลางกับตันทีมพันดุ
เมื่อกี้หมอนทองยิงเข้าคุณวิ่งรอบสนามเลย
มีบอลที่ไหนมีแตงกิ้วที่ตรงนั้นนะครับ
ยิงเข้าคุณก็วิ่งรอบสนามเลย
โอ้โห
อ่า
อยู่ทีมไหนเอาไป
ไม่เป็นไรฮะ สกอร์จะนำหรือแพ้ นะครับ
อ่า
ขอให้ตั้งใจเล่นลูก นะครับสปิริตของพวกเราสำคัญที่สุด
โอเค
โอเค
นี่คือหมอนทองวิทยา
นี่บอกนี่โอเคไม่จบพอดี
นะฮะ
เอาเลยครับมาดูครับ ฟรีคิกของทางด้านเด็กชายแตงตุ้ย
พร้อม
เอาละฮะแตงกิ้ว
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
กับตันทีม แรงกิ้ว
ลงไปซ้ายชาเชิงเทรา
แตงกิ้วเปิดโค้งโค้ง
โอ้โหแล้วยกมาแล้ว
ถึงโชกุนไม่ได้
นี่เลยครับมาบอลหลุดออกข้างสนามไป
โอ้โห
เอาละครับสามประตูนี้ครับมาบอลหลุดออกข้างสนามไปครับผู้สินครับพันประตูบาลอย่างในนครสโมสร
นี่ครับนนทบุรีวิทยาลัย
โอ้โห
เอาละครับโรงเรียนครับนนทบุรีครับวิทยาลัยเจ้าตัวครับมาไม่ได้ไปร้อนครับไม่ครับบอลนั้นทำอะไรก็โดนเอง
อ่าฮะ
เอาครับมาและสามประตูนี้ครับผู้สินครับพันทุ่มครับ
เอาเลยครับมาเป็นลูกทุ่มเข้ามาว่ายกซับกับพระของนนทบุรีวิทยาลัยครับฝากขึ้นมาแล้วจังหวะนี้เก็บลงว่ายังไงครับมาเสียบอลกับพระของหมอนทองหมอนทองครับมีบอลโยนกลับมาเซตกันใหม่ครับ
เอาละครับมาและยกบอลยาวถึงบอลไหนไหลออกมาว่าไงมาไม่ดีโต้กลับมาทันทีโอ้โหของพ่อ
อ่า เฮ้ย
นี่
อาจารย์บอกว่าไม่เป็นไรเปิดเข้ามา
เฮ้ยไม่เข้า
จะแตกสักครู่หนึ่งนะครับ
โอ้เชียร์บอลกันมั่วซั่วไปหมดเลย
เพราะมันสู้กับลำโพงแล้วก็เหมือนแบบ
เห็นจะแทงสั่งอะไรไม่ได้เลย
เออ
<laughs> ถ่ายถอย
โอ้เชียร์แบบไม่ลืมหูเปล่าครับมากลับมาดูต่อครับ
เอาแล้วครับสามประตูหนึ่งครับไปกันต่อหมอนทอง นี่ครับหมอนทองยกยาวๆมาแล้วลูกนี้เติมขึ้นมาแล้วแล้วจะกายผานุพ พานุพงศ์เก็บได้ครับดึงเข้าซ้ายขยับกลับมาใหม่แล้วทีนี้ว่าไงครับย้อนกลับมาเซ็ตเกมมาใหม่ครับ
สุ เอาครับปิดบอลมาได้สวยครับสำหรับด้านของจตุพรไหลบอลมาดึงบอลในปาดมาจังหวะนี้เอาครับแปะไปกับแล้วก็ซ้ายและจับจี้ขึ้นมาโยกเคลียร์
เคลียร์ออกมาก่อนครับแม่แต่หมอนทองยังเก็บได้หลุดขึ้นไปอีกทีแล้วตอนนี้ครับกระแทกด้านหลังครับเป็นฟรีคิกของหมอนทองวิทยา
ว้าว เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้เอาแล้วครับ
ครับรอสนามตะโกนบอกว่าเข้าครับพี่น้อง
เอาแล้วครับว่าซ้าย ของทางด้านอาทิตย์ ขวาของแตงกิ้ว
และจังหวะนี้ซ้ายเฮ้ยซ้ายขวา
โอ้โห แม่จังหวะสุดท้ายครับยัดออกครับผู้รักษาประตูครับนี่ครับมากิติทัศน์วิ่งเข้ามาแล้วโยก
ยาวขึ้นมาสามสิบนี้เก็บบอลมาได้เอาละครับมาดูบอลลงครับดึงบอลไปและสามสิบนี้เกี่ยวบอลย้อนเอาละครับบอลประกาศและสามสิบนี้พลิกมาระวัง
โอ้
ยังอยู่
แล้วก็ได้นนทบุรีครับจี้ขึ้นมาครับตัวบีตัวบีว่าไงผู้ลงมาใหม่เรียกว่าตัวบีแล้วตัวนี้ไม่ผ่านแม่โบ๊ะบักเทโผและไปต่อที่หมอนทองเอาเลยตัวนี้ไม่ผ่านนนทบุรีขยับไปตรงกลางครับแล้วของแตงกี้
เอาละครับมาแล้วสามสิบวิแต่กิ้วยกมาประกาศมาได้ดีเปลี่ยนแกนประกาศซ้ายและพลิกมาประขวาจี้ จี้เพื่อนก่อน
จี้ แล้วก็นี้ก็มานนทบุรีจี้เข้ามาดึงเข้ากลางมาแล้วโอเค
โอเคหยุดดูเพื่อนก่อน
โอเคดูเพื่อนก่อนดูเพื่อนก่อน
ใจเย็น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 
เพราะว่า
โอเคแพ้ประจำทีมรับเชิญ แพ้ประจำทีมรับเชิญครับ โอ้โค้ชกังวานอย่างตึงผมไม่ขออะไรบ้างครับพี่น้องอยู่รอบสนามขอเสียงปรบมือให้ใจน้องๆหน่อยเร็ว
เออ และจบเกมครับ